รู้เปล่าข้อดีของอินดี้คืออะไร อินดี้อ่ะถึงแม้ใครจะร้องกลับก็ไม่มีใครว่านะ เออนี่คือกฎของอินดี้ ทุกคนมีสิทธิ์ร้องกลับนะครับ เฮ้ยได้อยู่ ยังยังยัง ยังยังยัง ฉลาดเลยตัวนี้ออกซ้ายอ่ะ หนทางพิสูจน์มา Honda XR พิสูจน์คน อะไรเล่า บล็อกไงโกะบล็อกแล้ว มันตัดยาก มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันตามไม่ติดหรอก ไม่ใช่ผมจะเอาให้ติดก่อน ถ้าติดอะไปต่อ ถ้าติดไปต่อ จิ้มสุดยอดเลยว่ะไม่มีใครช่วยเลยอะ ใส่คอไว้ อ๋อใส่คอไว้
เฮิบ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  ขาดแล้วหลุดอาจารย์
50ก็ต่อปะ
ห้างสูงด้วย
520
ขาดเลย
520พรุ่งนี้ที่บ้านก็อยู่ที่บ้าน
ไปเปลี่ยนที่บ้าน
ไม่ปลดโซ่ก่อนนะครับ
อ่ะเช็คอุ้งนะ
เผื่อไม่เข้าไปขัด
โอ้โหเข้าไปขัดเลย
เข้าขัดปะ
เข้า
เต็มคาราเบล
ขัดเลยนะ
ดึงออกมาไม่รู้
จับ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 
งั้นต้องไปเกี่ยวว่าง ถ้ามันขาดแล้วก็แล้วกันไปดูที่บ้าน ขาดไปแล้ว
ออกคาโคโต้ไม่เท่าไหร่ โซ่โอลิงขาดโอ้แสดง
เนี่ยมุมนี้แหละ
จำจบก่อน
กำลังมันเลยโห กำลังได้ฟิลเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันแบตหมด
อ๋อ
เราจะอาลงเท่าไหร่ไฟนู้น
ไป ซ้อนท้ายไป
ชนะอาการวันนี้เป็นไง
โซ่ขาดครับ
ไม่ขาด โอ้ยโซ่กระจอก
อะไรไม่ได้ปล่อยเลยก็
ยังไงเนี่ยเจม
สวัสดียอด
ทำเก่งเดี๋ยวก่อนโซ่ขาดเฉยๆนะ โซ่ไม่ขาดโดน